สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอกันในช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาณาจักรอาราบัสตาครับผม จะเป็นไงน่าสนใจแค่ไหนไปดูเลยครับ อาณาจักรอาราบัสตานะครับ ตั้งอยู่ที่แกนไลน์นะ ซึ่งลักษณะของประเทศนี้จะเป็นทะเลทรายนะครับผม แล้วก็ประเทศอาราบัสตาเนี่ยเป็นสมาชิกของรัฐบาลโลกด้วยนะครับผมมีสิทธิ์สามารถเข้าร่วมการประชุมโลกได้ด้วยนะครับผู้ปกครองเมืองก็คือครอปบ้านะครับผมหรือว่าพ่อของวีวีนั่นเอง แล้วก็วีวีเนี่ยก็เป็นองค์หญิงของประเทศนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประเทศนี้เนี่ยถูกแทรกแซงโดยกลุ่มโจรสลัดคอกโคไดนะครับหรือว่าองค์กรลับใต้ดินนะฮะบาร็อกเวิลด์นั่นเองครับแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายนะฮะจนทำให้ลูฟี่เนี่ยได้มากอบกู้อาณาจักรนี้นั่นเองครับสำหรับคอปบ้านะครับถือว่าไม่ธรรมดานะราชวงศ์นี้นะเป็น1ใน 20นะครับประเทศที่ก่อตั้งรัฐบาลโลกนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยราชวงศ์ที่ก่อตั้งเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เมริจัวซึ่งจะเรียกตัวเองใหม่ว่าเผ่ามังกรฟ้านะครับผมแต่ว่ามีราชวงศ์นี้แหละไม่ไปนะครับแล้วขออยู่ที่เดิมนะก็คือคอปบ้าเนี่ยราชวงศ์ของคอปบ้านี่แหละครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะอาณาจักรนี้นะครับผมมีโพโนกลีฟด้วยนะ ซึ่งเขียนถึงอาวุธโบราณโพตันด้วยนะครับผมนี่เป็นไงความสำคัญไม่ธรรมดานะครับผม สุดยอดมากๆเลยแล้วก็ character การแต่งตัวเนี่ยของอาณาจักรเนี่ยจะเป็นออกทรงแบบอียิปต์นะครับคือพวกพีระมิดพวกทะเลทรายอะไรพวกนี้พวกอูฐพวกอะไรเงี้ยจะเป็นแนวๆนั้นอาจารย์โอดะดีไซน์ให้เป็นแบบนั้นนะครับผมสำหรับประชากรของอาณาจักรนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย happy ending นะครับกษัตริย์ปกครองแบบดีมากนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยถูกแทรกแซงโดยองค์กรลับนะครับบาร็อกเวิลด์หรือว่าคอปโคไดนั่นเองครับทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันนะครับจนถึงขั้นเกิดการปฏิวัติขึ้นมานะฮะต่อสู้ระหว่าง ชนชั้นปกครองกับชนชั้นประชาชนนั่นเองครับ ส่วนรายละเอียด detail น่ะก็เพื่อนๆคงรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมขอไม่ขอเล่าแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าอาณาจักรนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง Just Toy นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ